เวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลป์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทอดพระเนตรเทศกาลศิลปะย้อนอดีต แปดสิบ ปี กมลทัศนาญชลี ในการนี้ทรงระบายสีลงบนงานเซรามิก ช้างแม่ลูก นิทรรศการศิลปะย้อนอดีต แปดสิบ ปี กมลทัศนาญชลี จัดแสดงผลงานของนายกมลทัศนาญชลี ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรมและสื่อผสม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประกอบด้วยงานจิตรกรรม ประติมากรรมเชื่อมโลหะ ปั้นแกะสลัก งานภาพพิมพ์และเซรามิก รวมทั้งจัดแสดงผลงานฝีพระหัตถ์ วิสิตศิลปิน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และผลงานถาปะนันดรศิลปินของนายชวนหลีกภัย รวมทั้งผลงานของศิลปินระดับโลก และผลงานที่นายกมลทัศนาญชลีสร้างสรรค์ร่วมกับศิลปินอื่นๆ อาทินายถวัลย์ดัชนี และนายชาลีอินทรวิจิตร นายกมลทัศนาญชลีเป็นศิลปินผู้อุทิศตนให้กับการสร้างสรรค์งานศิลปะอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ หกสิบ ปี ได้พัฒนาศิลปะร่วมสมัยตลอดเวลา มีผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตน ในแนวทางสากลที่มีพื้นฐานจากศิลปะแบบประเพณีไทยในอดีต รวมทั้งได้เผยแพร่ผลงานศิลปะไทยทั้งในและต่างประเทศ สนับสนุนและส่งเสริมศิลปินและนักวิชาการไทยในเรื่องการศึกษาและการหาประสบการณ์ เป็นผู้ดำเนินการศูนย์ศิลปกรรมไทยและสภาศิลปกรรมไทย เพื่อเผยแพร่ศิลปะไทยในสหรัฐอเมริกา ผลงานจึงผสมผสานระหว่างสองซีกโลกตะวันออกกับตะวันตก ผู้สนใจสามารถเข้าชมเทศกาลได้จนถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ เปิดให้เข้าชมทุกวันยกเว้นวันพุธตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
วานนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดกิจกรรมของคูหาไทย ในงาน International Green Week สองพันยี่สิบสี่ ณ ศูนย์แสดงสินค้าเมเซ่ กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ได้เข้าร่วมงาน International Green Week หรือ ไอ จี ดับเบิลยู เป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก เผยแพร่มาตรฐานและคุณภาพผลิตผลทางการเกษตรของไทย รวมถึงสร้างกระแสความนิยมด้านอาหาร สินค้า และวัฒนธรรมไทย ในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทั้งนี้งาน ไอ จี ดับเบิลยู ถือเป็นหนึ่งในงานแสดงและจำหน่ายปลีกสินค้าเกษตรและอาหารใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในคูหาไทยในปีนี้ อยู่ภายใต้แนวคิด Local to Global สะท้อนยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะประเด็นนโยบาย บี ซี จี Model พัฒนาไทยให้เป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง และส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่มีศักยภาพสูง สร้างขีดความสามารถสินค้าเกษตร สินค้าแปรรูปที่ทันสมัย เน้นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากนวัตกรรมที่ยั่งยืน และรักษาสิ่งแวดล้อม และในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้เชิญโครงการส่วนพระองค์ต่างๆ มาร่วมจัดแสดงสินค้าอาทิ พัดพัด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตภัณฑ์ดอยตุงจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง และผลิตภัณฑ์โครงการหลวงของมูลนิธิโครงการหลวง ซึ่งเป็นผลสำเร็จของการส่งเสริมพัฒนาอาชีพทางเลือกทดแทนฝิ่น แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงทางภาคเหนือของไทยมาครบ ห้าสิบห้า ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงในปีนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชุดพิเศษได้แก่ชาชุด เจ็ดสิบสอง พรรษา กาแฟอาราบิก้าโครงการหลวง และหัตถกรรมจากฝีมือของกลุ่มสตรีชนเผ่า นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเอกชนไทย ซึ่งได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้บริโภค ในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี รวมทั้งสาธิตการประกอบอาหารจากผลิตผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพของไทย เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชิม และสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมกิจกรรมในโซนต่างๆ ภายในงาน International Green Week ทั้งการจัดแสดงอาหารและเครื่องดื่มจากนานาชาติกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ การแสดงสินค้าพิเศษจากภูมิภาคต่างๆ ของประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม